ครับสวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านครับอยู่กับอู่ช่างเอ็มครับคราดติดรถไถวันนี้ผมอยู่ที่ขนส่งไปรษณีย์ไทยครับสาขาอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยครับ วันนี้ก็เป็นล็อต การจัดส่งนะครับคราดติดผานแล้วก็ติดโรตารี่ครับเป็นล็อตเดือนกรกฎาคมครับสิ้นเดือนครับเดี๋ยวผมพาไปดูว่าจะส่งไปที่จังหวัดไหนนะครับขออนุญาตกลับกล้องครับผม นี่ครับวันนี้ก็จะเป็นคราดที่เราแพ็คแล้วก็เตรียมจัดส่งให้กับลูกค้านะครับ นี่เป็นล็อตสิ้นเดือนกรกฎาคมนะครับแล้วก็หลังจากนี้ก็จะขึ้นเดือนสิงหาคมต่อนะครับที่ลูกค้าสั่งซื้อเข้ามานะครับเดี๋ยวมาดูว่าจะส่งไปที่จังหวัดไหนท่านแรกเป็นคุณอดิศรครับอยู่ที่อำเภอสบเมยแม่ฮ่องสอนนะครับท่านที่2เป็นคุณพิษณุนะครับอยู่ที่อำเภอตรอนจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับแล้วก็ท่านที่3เป็นคุณสุชิตนะครับอยู่ที่ ตำบลเพชรละครอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับท่านที่4เป็นคุณประวิทย์ครับอยู่ที่ อำเภอบ้านด่านลานหอยจังหวัดสุโขทัยนะครับส่วนท่านสุดท้ายท่านที่5เป็นคุณวิวัฒน์นะครับอยู่ที่อำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่นะครับวันนี้ก็จะส่งไปทั้งหมด5ท่านนะครับ5ท่านขนส่งไปรษณีย์ไทยนะครับ สาขาไปรษณีย์ไทยสินค้าจะส่งเก็บเงินปลายทางได้เลยนะครับใครที่สั่งจองสินค้าเข้ามาแล้วได้ของแน่นอนนะครับแต่ต้องรอคิวก่อนนะครับรอคิวหน่อยนะครับเพราะว่า เมื่อวานก็2ท่านวันนี้ก็1ท่านที่สั่งเข้ามาเพิ่มนะครับแล้วก็ ตอนนี้ลูกค้าที่สั่งเข้ามาซะส่วนมากก็จะทำเป็นเอาไปไถไร่ข้าวโพดนะครับไร่ข้าวโพดแล้วก็มีหลายท่านที่สั่งเอาไปไว้ใช้งานปีหน้านะครับก็ขอบคุณมากนะครับอู่ช่างเอ็มอยู่อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามขอบคุณครับ